สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ 24 กุมภาเนาะ กูรูก็เข้ามาดูหน่อไม้ ว่ามันจะขึ้นอีกไหม เอ้า มันขึ้นนะคะพี่น้องจ๋าเนี่ย พอดีกูรูก็จะส่งของไปให้แม่เนาะ แล้วแม่ก็โทรมาตอนเช้าพอดีเลย ว่าอยากกินแกงหน่อไม้สดมีไหมอะไรเงี้ย กูรูก็บอกแม่ไปว่าไม่มีนะคะพี่น้อง ไม่ได้มาดูมันเนาะ แต่พอมาดูมันมี เดี๋ยวกูรูก็จะตัดไปเนาะ ส่งไปพร้อมกับของที่กูรูซื้อไว้จะส่งให้แม่เนาะ วันนี้วันที่ 24 กุมภานะ หน่อไม้เราก็ยังขึ้นนะคะพี่น้อง มีหลายหน่อด้วยนะคะพี่น้องจ๋า มีทั้งแขนง เนี่ยแขนงขึ้นใหม่ก็มีนี่ค่ะ มีทั้งแขนง มีทั้งเป็นหน่อๆ นะคะพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ แขนงก็มีแต่สวยๆ ใหญ่ๆ นะคะทุกคน แม่กูรูก็ได้กินแล้วนะ รูคิดว่าไม่มีเนาะ ไม่ได้มาดูเนาะ อันนี้ก็แขนงมันทั้งนั้นเลย อันนี้เพิ่งจะขึ้นอีกนะคะพี่น้อง แขนงแตกแขนงแตกตาเนาะ โอ้ มีอีกนะคะพี่น้องจ๋า นี่ แขนงใหญ่ๆ กำลังขึ้นหลายหน่อเลยนะคะพี่น้อง นี่อีกหน่อหนึ่งนะคะ โอ้โห โชคดีจังเลย มาดูแล้วมันมีนะ จะได้ส่งไปให้แม่นะ แม่อยากกินพอดี นี่อีกหน่อหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋า กูรูก็จะส่งไปให้แม่ เดี๋ยว แม่เพิ่งโทรมานะ อยากกินแกงหน่อไม้ อยู่พะเยานั่นนะพี่น้อง เพราะกูรูซื้อของไว้อยู่แล้ว จะส่งไปวันนี้นะ ได้กินจริงๆ หน่อไผ่กิมซุงของเรา ขึ้นทั้งปีนะพี่น้อง ตอนแรกกูรูว่าถ้าไม่มีก็จะส่งแต่หน่อไม้อัดถุงไปให้นะ พร้อมกับพริกแห้ง แล้วก็ปลาทูเค็ม กะปิ หอมแดงอะไรเงี้ย เพราะแม่ของกูรูแก่แล้วไง เขาออกไปซื้อไกลก็ไม่ได้เนาะ กูรูก็จะส่งแบบนี้ไป พอดีแม่โทรมาพอดี อยากกินแกงหน่อไม้สดก็ได้กินนะคะพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจช่องเล็กๆของกูรูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ